นมัสการครับผมพระอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ
มาพร้อมกับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วคนมีโชคครับ
โอ้ยเสียได้นอนเย็นนี่ดอกมือแรงเบิ่งเฮียว่าในแห้งพุ่นน่ะ ขนาดนั่งอยู่ในโฮมนี่นี่ ฝนตกคักเอาฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย
ครับผม
โอ้ยผมบ้าเนาะ ฮ้อนก็ฮ้อนพี่ลึกกึกกือบาดเมียงเอ้ย
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ตอน คอนสิแจ้ง ตีสี่ตีสามตีสี่เริ่มเย็นเด้ครับ
แม่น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 
ได้หาผ้าห่มมาห่มแหม
แม่นแม่นแม่นเล่นอันรถพิโศกได้หน้ามาจากแขกกะ
อ๋อ อ่า เอฟ ซี เพิ่นฝาก มาถวายน้ำสามสิบแพ็คครับอาจารย์
ปาดบ่เอื้อนเนาะไล่มาวันนี้
คุณ <laughs> คุณชลดา
โอ้ยสาธุสาธ
ครับ ฝากน้ำมาถวายสามสิบแพ็คครับ
ุเออ สาธุสาธุเออ
แต่ว่ามีคุณคุณแม่
เออ
คุณศรีวิสาเพิ่น บอกว่าซอยค่าอาหารหมาอาหารแมวพระอาจารย์มา
ครับครับครับ
สามร้อยครับผม
หลายพอด เบิดมือละหกเจ็ดร้อยซื้อมาทั่วตั้งแต่พูดละตั้งแต่กุดพูดละมาฮอดพี่กัก
ครับสาธุอ่ะ
เออสาธุสาธุเออ
ครับผม ทำบุญเนาะแมวกะหลายหมากะหลาย
เออ เออซอยซอยซอยกันหน่อยนะ
ครับผม
เมื่อเราไปบินบาทแล้วก็ไปซื้อปลาทูมาเมื่อละสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อย สามร้อยอยู่ว่าเศร้า
ครับ
อืม
โอ้แกว่าโอ้อนุโมทนาสาธุน้ำเพิ่น
เออแม่นแม่นแม่นเพิ่นหักหมาหักแมวน้ำเฮาก็ดีดีเนาะเออโอ้ยข่าวว่าพากินแมวแปดสิบกว่าตัวก็โพดโพดโอ้
ผู้ ครับ
เรื่องข่าว
<laughs> มกบ่ครับ <laughs>
หมกแมววะนี่ โอ้ยบ่ได้เด้
เอาข่าวมาแต่ทางใดครับ
มาทางจังหวัดใดบ่เฮาก็บ่อยากเว้าไปเสียใจมันสิเสียเพิ่น
บ่ เอาผมมากินอยู่วัดมื้อนั้นมนหมกแมวบ่ซั่นครับอาจารย์
อืม บ่บ่เกี่ยวว่า
<laughs> เห็นโปรแกรมเอามาหั่นแหม
เห็น โอ้หมกเหียนเด้อเขาเจ้าได้เออเขาเจ้าได้มาเขาเจ้าเอามามาเอามาให้
หมกเห็นบ่ โอ้
เออเขาเจ้ามาเฮ็ดใส่
วันหมกแมว
เออมื้อเช้านี่ก็ไปตลาด
ครับ
ไปเห็นแมวมันแล่นมาหา คือมันบ่ได้กินมาห้องกันแล่นรอหาซื้อปิ้งไก่มาให้มัน
เอา
สองแม่กับลูก
อาจารย์อุ้มอุ้มมานำอีกบ่ครับบัดนี้
บ่ให้กินอยู่พุ่น
โอ
มัน้แล่นมาหาอยู่
โอ้ อยู่นี่ก็หลายบ่แห้งแล้ว
ตู้ที่เอ็มมันแล่นมาหาเออเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมาหาซื้อปิ้งไก่กันว่าซั่น
ครับ แต่ว่าบัก ก้านน้อยหางขาวๆหั่นผมขอไปเลี้ยงซะเด้อ
เงินว่าให้ดอกขอเจ้าของกันดูนะ
<laughs>
นี่นี่นี่ห้องอันอันมาเขาเรื่องความฝันโอ้ยวันหนึ่งหันเลขเขาคักเขาเนี่ย
ฮะ
อันมันมาที่อันมันมาที่หลังหัวมอมนวด อยู่ว่าทุกฟังมือไปเผาไปแม่ป้าไปสารของเพี้ยนพุ่น บาดมันก็เลยมีถูกเฮียอยู่ข้างโลกกันสามอันรูปน้อยนะ
ทุบน้อย
ทูบน้อยเนี่ย มีรูปเฮียสามอันก็เลยมากูได้เสียเลขว่าข่อยจะเฮ็ดให้อยากได้มือเลขออกรวยว่าซั่น
ครับ
จุดได้ สี่เก้าเก้าโอ้ นะ
เลขธูปที่ไปงานศพบ่ครับ
แม่น
อืม มื้อ มื้อก่อนหวยออกบ่ครับ
มือก้อนหวยออก
วันก่อนหวยออกเลยแม่นบ่
ปันก้อนหวยออก
โอ้ย ผมก็บ่รู้แล้วบ่ได้เข้ามา
ได้สี่เก้าเก้ากับเลขกันที่เขาจุดธูปได้เอาเอาข้างในซื้อมือละมันบัดมันมาได้มือนั้น
ครับ
มันมาได้มือนั้นได้เก้าศูนย์สามนั่นแหละ
ครับ โอ
อืม้
แต่ว่าเป็นฮานอยแม่นบ่ครับ
แต่ว่าก็บอกเรียกไงก็เจ้าอยู่มันซื้อว่าได้ดอกเขาเจ้าบ่ขาย
บ่ครับ เพราะว่าแนวทางกับของพระอาจารย์ที่ผมได้ไปงวดที่ผ่านมาน่ะ
บัดนี้ อืม
มีไอ้ มีเลขธูปปู่ฤาษีเนาะอ่า
แม่นแม่น
อิหยังล่ะฮึ จำบ่ได้คือกันครับแต่ว่าบ่
อืม อืม
บ่ถูกหรอก แล้วก็
แม่น
เลขความฝัน หกสามเก้าสาม
แม่นแต่ว่ามันบ่เข้าตัวพี่ละเรียกทูบไปเฮียนยาทรงจ้ะ
ครับงานไปงานศพ
ไปเผามือมือไปเผายาทรงจ้ะ
ครับ
โอ้เขาถือวัดบ้านนะล้วน
โอ้ โอ้ ที่เพิ่นไปงานศพเพิ่นได้
เจ้า ผมนี่ล่ะผมจุดธูปแล้วนี่เด้อเก้าสี่สี่ผู้ใดอยากได้เงินมา
สี่เก้าเก้า
สี่เก้าเก้า
ครับ
ผู้ใดซื้อหน่อยได้หน่อยผู้ใดซื้อได้ได้หลายพุ่นแล้วส่วนลวดเว้าไป
<laughs> ออกอีหลี
ว้า
โอ้ แต่ว่าครับอาจารย์
ผมก็ถือกันล่ะผมก็ถือ
พระอาจารย์ครับ แต่ว่าเลขธูปปู่ฤาษีนี่ สองงวดดิที่บ่เข้าสองงวดแล้วดิ
แม่นแม่นแม่น
บาทนี่ตามปกติแล้วเนี่ย จะไม่เกินสองงวด
แม่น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 
ถ้าสองงวดหลุดปุ๊บ งวดที่สามมา
อืม อืม
เข้า
แม่น
บาดนี้
อืม
จุดไปครับ
เพิ่น
ขอไป
พวกว่าสอจุดละตัว
บ่
อืม
เลขธูปขอปู่ฤาษีน่ะ
แม่นอืม
โอ้
เดี๋ยวป้าฝันบัดนี้
ยพศบ่
เผาเพิ่นแล้วไปสวดมนต์มา มือโห้มบุญนั่นมาฝันเด้
อันนี้หลังหวยออกบ่ครับ
หลังหวยบ่ฝัน ฝันฝันขึ้นมือหวยออกนั่นละล้วน
อืม ขึ้นก่อนหวยออก
แม่นบ่ว่าเฮ้ หลังหวยออกหลังหวยออก
บ่ดิครับอาจารย์มาดีมันสิเป็นงวดใหม่แล้วดิบาดนี้สิสิ
เออเออ บ่หลังหวยออกหลังหวยออกหลังหวยออก
สิบัดนี้สิเอางวดใหม่ดิครับบาดนี้
เออ ฝันต่องวดละลวดแม่นบ่มอมนวด
ฝันต่องวด
ในว่าเออบ้านนี่ก็ฝันวางที่ ผมมาไปสวดมนต์ผมมานอน มือห้อมบุญแม่ให้มันขึ้น
ครับ
มือเจ้างานให้มันขึ้น ฝันเอาเพิ่นเพิ่นเหมารถมาออกมาแก้วของยาสูง
ผู้ที่เพิ่นตาย
เอ้าครับเหมารถมาแก้วของว่าช่วงช่วงนั้นก็ฝนตกอีเนาะ
ครับ
บาดที่บ้านเพิ่นเลยว่าเอ้า เจ้าสิมาแก้วของได้ก็เจ้าหัวกว่าท่านไงเจ้าในว่าถวายท่านในมื้อเช้าพุ่นเราเจ้า
อืม
มื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นนั้นสิได้ว่าซั่นบ่บ่คนขึ้นรถให้รถอันอันผัวข่อยมาถ่ายมื้อเราถ่าตากฝนถ่ายอยู่นอกบ้านพุ่นว่าซั่น
ครับ
ว่าผู้ผัวกับลูกผู้ตายมาถ่าเอากองบุญ
อ๋อ
มาถ่าเอาเมียเมียตายแล้ว
ครับ
มาถ่าเอาวันว่าเพิ่นออกมาถ่าจังไดมันในมื้อเช้าเพิ่นตัวจังสิได้อันโยมเพิ่นว่า บ่บ่บ่ผมก็ได้ยางมาถาม เอาสิเอาไปอีหลีบ่กองบุญน่ะคันสิเอาไปว่าซั่นคันเอาไปก็ขนรถให้เพิ่นรถว่าซั่นน่ะฝันนี่นี่
ครับ
แล้วเจ้าก็ขนขึ้นรถให้เต็มรถเต็มรถก็เลยถามกันไปกันมาว่า พวกพ่อเพิ่นถ่ายอยู่ไสกับน้องกับนุ่งถ่ายอยู่ถ่ายอยู่หลักบ้านนอกบ้านเขาบ้านบ่ได้ว่าซั่นตากฝนซ้ำว่าซั่นหลายมื้อแล้วเพิ่นมาถ่ายมันมาถ่าย เพิ่นมาถามแม่ป้าว่าซั่น
ครับ
ว่านี่แม่ป้าที่ไปอยู่บ้านเลขที่แปดสิบสี่แล้วว่า
อืม สิไปอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบสี่
แม่น
เพิ่นบอก
เพิ่นบอก
โอ้ เพิ่นบอกจังซั่นเลยติครับให้ว่ากำลังเฮ็ดบุญหาอยู่นี่ล่ะแต่ว่าบ่ทันแล้ว
แม่น ก็มือมืองานบุญนั่นนะรอดก็ฝันน่ะนะ
มือตั้งกองบุญนั่นล่ะ
มือตั้งกองบุญนั่นละรอดก็ฝันน่ะนะ
<laughs> เพิ่นบ่ทันได้ถวายซ้ำแต่ว่าเรา
แม่น
มาขดเอารถมาขนเอาแล้ว
แม่น
โอ้ก่อนจะไปทิ้งท้ายให้นำว่าสิย้ายไปอยู่บ้านเลขที่แปดสิบสี่
แม่น แม่น บ้านเลขที่แปดสิบสี่
ครับ
บ้านนี้มันเหลือธูปอันหนึงออกมาตั้งบ่ได้ธูปสามอัน
ครับ
เหลืออันหนึงผมเอามาจุดมาจุดอยู่ขอไผ่ยังย่างอยู่มองหน้ารถจะจอดยังย่างอยู่
ครับ
มันได้แปดสี่ศูนย์
แปดสี่ศูนย์
แม่น เลขธูปตัวนั้นก็ได้เลข
ทูบ
ธูปธูปออกมาแต่เฮียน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 บุญเด้อเฮียนมือมันตายมือมันก็ไปบุญมือแรกนะ
ครับ ครับ คือมีทูบอยู่สามดอก
มีธูปอยู่สามอันเทศบาลในเจ้าบ่ฮู้
ครับจุดในงานหนึ่งดอก
อยู่ในงานหนึ่งดอก
ได้สี่เก้าเก้า
ได้สี่เก้าเก้า
ออกไปเรียบร้อยแล้ว
ออกไปเรียบร้อยแล้ว
บานี้พระอาจารย์เอากลับมาด้วยสองดอก
สองดอก
จุดไปแล้วหนึ่งดอก
ไปไปดอกหนึ่งดอก
ได้แปดสี่ศูนย์
ได้แปดสี่ศูนย์แต่ว่าตัวหนึ่งกับผสมหมูจักอยู่ใส่บาทเลย
โอ้
เอาไม่หนังบาทนี่คือ
<laughs>
คือเป็นจังซั่นบาทอ๋อ
เอามานี่
นี่นักกิโลขึ้นมาหาพ่อให้นั่นเขาได้เฮ็ดเขาได้เฮ็ด
ฝันเนาะ
เออ
ฝันนี่ได้แปดสี่เนาะครับอาจารย์เนาะเพิ่นบอกแปดสี่
แม่นเดี๋ยว เบิ่งมึงพ่อเพิ่นจะเข้า เอาธูปมาจุด
ถูกงานศพเนาะครับเนาะ
เออธูปงานศพมาจุดมันเข้าก็ฝันคือตายมันสิเป็นจังซั่นบ่
แปดสี่ศูนย์
แม่น
อืมเอาแล้ววันนี้ไอ้นั่นเลยครับอาจารย์ธูปปู่ฤาษีเลยครับบัด
ธูปปู่ฤาษีบ่ทันได้จุด
เอาคือว่าเพิ่นจุดไปแล้ว
นี่ นี่เรียกมือผ้าไปนำ อันเพิ่นเขียนได้นี่ แปดสี่ศูนย์เป็นเลขธูปเฮียนผู้ตาย
ครับ
แปดสี่เป็นเลขกันเลขฝัน
ครับ
อืมอันนี้มือมือผ้าไปนี่สองอัน อันนี้ตัวกันเพิ่นเฮ็ดไว้
เลขมือภาพไป
เออ
สามสี่กับแปดศูนย์
แม่น
อืมมือผ้าไปจังไหนเนาะบัดนี้ครับอาจารย์
ตัวกันมันสามศูนย์กับสี่ศูนย์มาสั่นเพิ่นว่า
มือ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 ไผ่เนาะนี่
เมื่อผมนี่แล้วเขียน
บ่ อืมเลขมือผ้าไป
อืม อืม
สามสี่กับแปดศูนย์
แม่น อืม เรียกรูปปูฤาษีวันนี้พอได้จุดจุดทุกกอไผ่นะ ย่ามาได้เขาตัวเดียวกันหม้อเจาะข้างในแต่ว่าฉันดอก อืม
อ่าตอนที่พระอาจารย์จุดนี่ขอ ได้ได้เว้าบอกกล่าวปู่บ่ครับ
ก็ขอป้าพุ่นแล้วขอแม่
บอกขอป้าอันบ่ครับ
ตัวว่าจุดอยู่เงี้ยเพิ่นนี่ขอน้ำเพิ่นเนี่ยอยากให้เจ้าบ่มีหยังอยากได้อยากให้เจ้ามามีมากินเงินมากินมาทานน้ำมึงสินะ
ครับ
อยากให้ลูกให้เต้ามื้อเฮ็ดบุญหาให้ลูกให้เต้าถือเรียกเด้อจุดอันนึงได้ศูนย์เก้าสาม
ครับ
อันที่แรกจุดได้ศูนย์เก้าสาม แต่เอาอัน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 จุดเอามาจุดบ้านแต่ว่าอันจุดอยู่พุ่นได้เก้าสี่สี่
อืม
ได้ไอ้สี่เก้าเก้า
สี่เก้าเก้า
อืม ก็แม่นนี่แต่ว่านี่ล่ะฝันว่าเพิ่นมาขนเอากองมาเอากองบุญผัวเพิ่นทา
ครับ
อยู่นอกบ้านนี่ล่ะก็ฝันดีดีเนาะ
ครับ
อืม
เอากะประมาณนี้เนาะครับเนาะ
อืม
เลขเมื่อว่าไปสามสี่กับแปดศูนย์เนาะ
อืม
นี่ครับผมแนวทางของอาจารย์ดงนาเพลินงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม
เลขฝันคือแปดสี่ครับผมเลขธูปงานศพเอามาตางานศพนะครับงวดวันหนึ่งกับธูปที่อยู่งานศพเข่าเก่าเก่าล่างนะครับวันนี้พระอาจารย์เอากลับมานำมาจุดอยู่วัดได้แปดสี่ศูนย์ครับ
อืม อืม
ตรงกับความฝันเลยแปดสี่
แม่น
มีเลขมือผ้าไปน้ำครับสามสี่กับแปดศูนย์มือนี่ก็สร้างผ้าไปเนาะมือก็ได้
<laughs>
อ่ะ
เดี๋ยวเพิ่น
โอเคครับผมลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับพระอาจารย์เนาะ
แม่น
บัดนี้ไปใช้หรอปากกาหน่อยเป็นตาหักไหมให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนะ <laughs> ว่าจะขอพระอาจารย์ไปเลี้ยง
<laughs>
เจ้าตัวนี้นี่ครับเป็นตาหักนี่ <laughs>
แม่งบ่ว่าถือตัว
ตัวนี้เอาครับถือว่าชัดเจนแล้วครับเนาะแนวทางของพระอาจารย์ครับผม
ครับครับครับเหลือแต่น้ำปูฤาษีเมื่อหนาเมื่อหนาวจังมาจุดน้ำปูฤาษี
ครับ ครับจังขอปูฤาษีเนาะ
เออ แมน
ว่าหยุดสองงวดแล้วงวดนี้นี่
แมน อืม
คิดว่าผมคิดในใจลึกๆว่าเพราะว่าปูว่าเคยหลุดสองงวดสามงวด
อืม แมน
นะครับงวดนี้คิดว่าเลขถูกปูจะมา
แมน
นะครับ
อืม
ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผมวันนี้รบกวนพระอาจารย์ตอนแรงๆ
สาธุสาธ
นมัสุการครับผม